กลับมาที่ชลบุรีกันค่ะ สะพานกระจกหรือว่าสกายวอล์กนี่หลายท่านเคยไปท่องเที่ยวมานะคะ
ค่ะ
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะต้องปิดไปชั่วคราว เพราะว่าโควิด -19 นะคะ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยพร้อมกันหรือยังคะทางสะพานกระจกหรือว่าสกายวอล์กที่วัดเขาตะแบกจังหวัดชลบุรีค่ะ ตอนนี้เปิดให้ขึ้นชมแล้วด้วยนะคะ หลังจากที่ต้องปิดไปในช่วงของโควิด -19 ระบาดระลอกใหม่ค่ะ เนื่องจากสะพานกระจกหรือสกายวอล์กนะคะที่ทางจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ในแต่ละวันตั้งแต่เปิดมาค่ะ จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ เดินทางมาขึ้นไปชมความที่เป็นธรรมชาติของสะพานกระจกแบบ 360 องศา กันเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยไม่น่าต่ำกว่า 2,000 คน แต่ว่ามีการปิดไปชั่วคราวก่อนนะคะ ในช่วงของการแพร่ระบาดโควิดระลอกใหม่ล่าสุดตอนนี้นะคะ สถานการณ์ในพื้นที่คลี่คลายแล้ว แล้วก็มีการคลายล็อกตามสถานที่ต่างๆแล้วค่ะ ทางวัดก็จึงได้เปิดบริการให้นักท่องเที่ยวเดินไปชมธรรมชาติ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆ บนสะพานกระจกได้เหมือนเดิม พร้อมยังทำบุญไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลได้อีกด้วย โดยจะมีทางเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาคอยอำนวยความสะดวกตรวจวัดอุณหภูมิ ใช้เจลล้างมือทำความสะอาดบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัย 100% รักษาระยะห่าง และสแกนไทยชนะทุกคนค่ะ สำหรับสะพานกระจกแห่งนี้นะคะ ก็ทำเชื่อมขึ้นมาระหว่างเขา2ลูก มีความสูงจากพื้นประมาณ 25 เมตร และมีความยาวประมาณ 200 กว่าเมตรค่ะจำกัดผู้ที่เข้าชมในแต่ละครั้งนะคะ ก็จะอยู่ที่ค่าเข้าชมท่านละ 40 บาท เพื่อเก็บไว้เป็นทุนในการจัดสร้างองค์พระพุทธโสธรทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกค่ะ มีหน้าตัก 14 เมตร ความสูง 33 เมตร ที่กำลังจัดสร้างอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ในวันอาทิตย์ที่ 28 นี้ที่จะถึงนี้ค่ะ เวลา 14 นาฬิกาก็ทางวัดยังมีพิธีทำบุญใหญ่อีกด้วย คือการเททองหล่อพระพักตร์พระพุทธโสธรที่วัดเขาตะแบกนะคะ เพื่อที่จะนำขึ้นไปประดิษฐานด้านบนค่ะ ช่วงทางลงมาจากสะพานกระจกเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว ได้สักการะกราบไหว้ขอพรกันอีกด้วยนะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ
ค่ะ
นอกจากจะไปชมความสวยงามแล้ว อยากจะไปร่วมงานบุญนี้นะคะ พรุ่งนี้เลยค่ะ 28 กุมภาพันธ์เวลา 14 นาฬิกานะคะ ไปกันได้เลยค่ะ ที่ทางวัดของเราคือวัดเขาตะแบกนั่นเองค่ะ